นี่คือเสียงสะท้อนของประชาชน
แก แต่ได้ยินมานานแล้วนะคะคำว่าน้ำประปาดื่มได้เนี่ยได้ยินมานานแล้ว
ค่ะ ซึ่งจริงๆความเป็นจริงก็มีพื้นที่ที่ดื่มได้แต่ว่าบางพื้นที่ที่เป็นส่วนใหญ่ก็ยังคงดื่มไม่ได้
อืม ค่ะ เออ ก็มันมีสนิมมันมีตะกอนมันมีคราบเออ
ค่ะ จากปัจจัยนี้เองนะคะมันก็ส่งผลเรื่องของการที่จะมีการขอปรับขึ้นราคาประชาชนก็คิดส่วนหนึ่งแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือเรื่องของคุณภาพน้ำประปาเมื่อประชาชนเขามีความคิดเห็นแล้วก็มีการพูดถึงในประเด็นนี้แน่นอนแหละค่ะว่าเราจะต้องพูดคุยสอบถามกันกับทางด้านคุณจิรพงษ์แสวงการผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีสวัสดีค่ะท่านผู้การคะ
ค่ะ อืม
ครับครับสวัสดีครับครับ
ค่ะในประเด็นเรื่องของน้ำประปาเนี่ยคือ วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องที่ว่าการประปาทั้งนครหลวงแล้วก็ส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาอาจจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องต้นทุนที่มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็จ่อว่าอาจจะมีการขอขยับเรื่องของราคาแก่พี่น้องประชาชนในการใช้บริการนะคะแต่ว่าจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวเนี่ยเราก็พบว่าบางพื้นที่เนี่ยยังมีคุณภาพของน้ำเนี่ยไม่ได้ 100% ยังมีสีอยู่ตรงนี้ก่อนอื่นเลยถามทางด้านผู้การก่อนนะคะว่าคุณภาพของน้ำในช่วงนี้ค่ะเกิดปัญหาและอุปสรรคอะไรหรือเปล่า
อ๋อครับอย่างของในส่วนของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ผมดูแลอยู่นะครับ ตอนนี้ครับก็คือ เราใช้น้ำหลักๆ ก็คือจากแม่น้ำจันทบุรีนะครับนะแม่น้ำจันทบุรีเนี่ยคือเรามาจากสองเขื่อนก็คือเขื่อนพวงกับเขื่อนคีรีธารนะครับ ระบบการผลิตก็ประปาก็มีระบบการผลิตที่ได้ตามมาตรฐาน เรามีแลบ ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับ ส่วนประเด็นที่ว่าเรื่องคุณภาพน้ำที่ขุ่น ต้องเข้าไปดูว่ามันเป็นเกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากเป็นท่อภายในของผู้ใช้เป็นท่อเหล็กหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ในพื้นที่ของจันทบุรีเนี่ย ในวงกว้างๆเนี่ย ผมไม่ได้ดูแลทั้งหมด มันจะมีประปาหมู่บ้านประปาของชุมชนที่ดำเนินการเองนะครับอันตัวนี้มันจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะก็คือจะต้องไปตรวจสอบแหล่งน้ำจริงๆก่อนว่าที่จ่ายมายังบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยจากแหล่งน้ำไหนกันแน่
ครับครับอันนั้นคือของ เขาใช้น้ำจากแหล่งไหนครับประปาภูมิภาคหรือเป็นของเอกชนหรือของหมู่บ้านที่ดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องลงไปตรวจสอบดูอีกทีนึง
ครับแต่ส่วนของ ครับครับของประปาส่วนภาคเราเนี่ยเรามีการวิธีมีกระบวนการในการผลิตน้ำที่เป็นมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีแลบพัตเตอร์ที่อยู่ที่สาขาจันทบุรีนะครับ
ค่ะ
คอยตรวจสอบเก็บตัวอย่างน้ำทั้งต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำเก็บหมดแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับ
ค่ะ
มาตรวจสอบทุกพารามิเตอร์นะครับ
ทีนี้ในเสียงของประชาชนที่บอกว่าเอ๊ะน้ำประปาเนี่ยดื่มได้หรือยังพอที่จะแบบเข้าเขาได้หรือยังคะว่าเมืองจันทร์น้ำประปาดื่มได้
ครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างครับเกี่ยวกับเรื่องการดื่มได้แต่กระบวนการผลิตที่ออกมาเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานที่ กรมอนามัยกำหนด
ค่ะ
นะครับ การดื่มได้เนี่ยผมเข้าใจว่ามันก็ต้องอยู่ในกระบวนการของท่อภายในของบ้านนั้นๆด้วย
ค่ะ
นะครับมันเป็นอย่างนั้นบางทีระบบภายในหรือระบบการกักเก็บของผู้ใช้อาจจะไม่ได้มาตรฐาน
อืมค่ะ
นะครับก็เลยไม่มั่นใจในส่วนที่จะนำมาดื่มนะครับแต่เพราะมาตรฐานของประปาเราเนี่ยเรามีมาตรฐานกำหนดอยู่แล้วของกรมอนามัยซึ่งมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ มาดูในเรื่องของการเตรียมความพร้อมแล้วก็ปริมาณการใช้น้ำของประชาชนต่อการจ่ายน้ำของการประปากันบ้างนะคะแน่นอนแหละว่าแหล่งใหญ่ของการประปาจันทบุรีก็คือแม่น้ำจันทบุรีอีกเดือน2เดือนเนี่ยเราจะเข้าสู่เรื่องของการขาดแคลนน้ำมากยิ่งขึ้นในส่วนของการประปาเองได้มีการวางแผนรับมือตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ในส่วน ต้นทุนน้ำในการผลิตน้ำประปานะครับคือเราเอาจากแม่น้ำจันทบุรี ซึ่งมี2แหล่งหลักๆก็คือมาจากเขื่อนพวงกับคีรีธารนะครับตัวหลักก็คือตัวในของประปาสาขาจันทบุรีนะเราครอบคลุมอยู่7อำเภอ
ค่ะ
นะครับจาก10อำเภอของเมืองจันทร์ทั้งหมดนะครับของผมก็จะมีสถานีย่อยๆอยู่อีก6สถานีนะครับหลักๆก็คืออยู่ที่ปากแตง
ค่ะ
อันนี้คือเป็นสถานีหลักใช้แม่น้ำจันทบุรีตัวที่2ก็คืออยู่ที่ หนองบัวอยู่ตำบลหนองบัวอันนี้ก็ใช้น้ำจาก
อืม
แม่น้ำจากคลองพระดินลำไพขึ้นมาเป็นต้นทุนในการผลิตน้ำนะครับตัวที่3ก็อยู่ที่ครอบคลุมในพื้นที่ทำใหม่ทั้งหมดก็คือเราใช้น้ำจาก
ค่ะ
คลองวังตะโนดคลองขุดนะครับแถวขโมงนะครับซึ่งเป็นน้ำที่เราโรยมาจากชลประทานโรยมาจาก ลุ่มน้ำวังตะโนด นะฮะอันนี้คือตัวที่3 ส่วนตัวที่4เนี่ย
ค่ะ
ในกลุ่มที่4นะคือกลุ่มของ แถวโป่งน้ำร้อนนะครับอำเภอโป่งน้ำร้อนทั้งหมดอันนี้ก็คือเราใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธ นะครับก็คือจ่ายเข้าไปที่ตำบลทับไซทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปกลุ่มไทรขาวนะครับอีกตัวก็เป็น
ค่ะ อืม
ระบบผลิตน้ำ อีกตัวนึงก็อยู่ที่ไทรขาวอันนี้ก็ใช้น้ำจากคลองมาตรง คือก็ต้องเห็นว่าประปาเราเนี่ยครับก็มีโครงข่าย มีทรัพย์ย่อยๆเพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำ
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของปีนี้ จากดูสถิติผมว่าไม่น่ามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำในตัวนี้นะครับ
เพราะว่าแหล่งน้ำดิบค่อนข้างที่จะมีอย่างเพียงพอท่านมองแบบนั้น
ครับผมครับครับครับผมครับในปีนี้นะฮะในปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะในส่วนของต้นทุนเรื่องของค่าน้ำประปากันบ้างที่บอกว่าเอ๊ะมันมีค่าเรื่องของน้ำดิบถ้าเกิดไปเทียบกับกปนนะคะในส่วนของภูมิภาคดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะมีในส่วนของค่าน้ำดิบที่จะต้องจ่ายให้ชลประทานหรือว่าค่าท่ออะไรหรือเปล่าถ้าเกิดจะเทียบเคียงนี่
ครับ
ไม่ได้ถึงขั้นกปนใช่ไหมคะ
ถูกครับถูกครับ ในส่วนของชลประทานก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราทำข้อตกลงกับชลประทานนะครับ
ค่ะ
ครับแต่คงไม่ถึงกปน
ที่ <laughs> ทีนี้อัตราแม่หลายคนก็
ครับ
อาจจะสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะว่าในส่วนของอัตราการเก็บค่าใช้น้ำในส่วนของที่เป็นครัวเรือนกับภาคธุรกิจมีอัตราการเก็บต่างกันมากไหมคะ
ครับ ก็ของเราจะแบ่งเป็น3ประเภทนะครับประเภทที่พักอาศัยธรรมดานะครับอันที่2ก็คือเป็นประเภทราชการและธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ประเภทที่3ก็คือเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
บ้านพักอาศัยก็คือหน่วยแรกเนี่ยอัตรา0 ถึง 10 หน่วยนะก็อยู่ที่ประมาณ10 บาท 20 สตางค์
ค่ะ
นะครับส่วนธุรกิจขนาดเล็กนี่ก็อยู่ที่16 บาทแล้วก็ธุรกิจขนาดใหญ่ประเภทที่3เนี่ยคือเริ่มต้นที่18 บาทนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติมีการปรับขึ้นจริงๆ
ครับ
ก็อาจจะไม่กระทบมากพูดได้ไหมคะ
ครับผม ครับ
<laughs> แต่ก็อาจจะต้องรอนโยบายในส่วนของส่วนกลางด้วยใช่ไหมคะว่าจะต้องมีการพิจารณากันอย่างไร
ถูกครับถูกครับ ถูกครับ
ค่ะยังไงฝากท่านดูเรื่องของคุณภาพน้ำด้วยนะคะเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีการตรวจสอบที่แน่ชัดนักแต่ว่าเรื่องของการใช้น้ำถือว่าเป็นปัญหาอุปสรรคสำคัญในการที่จะใช้ชีวิตของชาวบ้าน
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะขอบพระคุณท่านมากค่ะทางด้านคุณจิรพงษ์แสวงการผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ